บัดนี้วันที่21พฤศจิกาย,ยนพุทธศักราช2567เป็นวันแรกที่ข้าพเจ้านายกมนตโลดทองขอถวายเสียงสวนสาธยายพระสูตรพระาริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด <c oughs> สมันตาจักกวาเลสุอัตตาลาคัตฉันตุเทวตาสัต ธรรมุนิราชัดสัสุนันตุสักคะโมคะทังสักคะเคกาเมจะรูเปคิลิสิขะละเตจันตลิเขวิมาเนทีเปลัตเทจะคาเมตลุวะนะคะ ะเนเคหวัตุมะหิเคปเตภุมมาจยันตุเทวาชะละทะละวิสาเมยักขะคันทะพระนาคาติทันตาสันติเกยังมะยังมุนิวะละจะนมังสาธโวเม สุนันตุธรรมัสสวานากาโลอะยมพัทันตาธรรมัสสวานากาโลอะยมพัทันตาธรรมัสสวนกาโลอะยมพัทันตาณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะพุทธังสรนังขฉามิธัมมังสรนังขฉามิสังฆังสรนังขฉามิทุติยัมปิพุทธังสรนังขฉามิทุติยัมปิธัมมังสรนังขฉามิทุติยัมปิสังฆังสรนังขฉามิตติยัมปิพุทธังสรนังขฉามิ ตตียัมปิทรม,มังสารนางคาฉามิตตดยัมปิสังขังสารนางคาฉามิ